กูรู้กูรั่วนะครับ ในสัปดาห์นี้เป็นแมตช์กลางสัปดาห์นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมีเรียกได้ว่าเป็นดาราดังในวงการมาช่วยวิเคราะห์ถึง 2 ท่านด้วยกัน
ครับ
นะฮะ สวัสดีพี่ป๋องพี่เชาวนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ช่วยมาใกล้หน่อยนะฮะกล้องมีแค่นี้ฮะ
ได้ครับ
อ่า
มานี่นะครับ
โอเคครับผม
ครับ
คู่แรกนะฮะสัปดาห์นี้เลย
คู่แรกยังไม่ได้ซักเลยครับ
อ่าใช่ฮะอันนี้เราถุงเท้าฮะ
อ๋อใช่ครับ เป็นรองเท้าแตะนะฮะ
ครับผมเออการซักอุ้ยซักทัแตะด้วย
คริสตัลพาเลซ คริสตัลพาเลซกับเบรนท์ฟอร์ด
คุณตอบ ตอบมั่วซั่วไปหมดเลยนะ
เล่นบ้านมั่วซั่วเฮ้
เออ
เยิ้มมีเคิร์ม
ครับ
พาเลซกับเบรนท์ฟอร์ดถ้าเล่นบ้านพาเลซพี่ชาวว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ
สกอร์เสมอหนึ่งหนึ่งครับผม
หนึ่งหนึ่งฮะพี่ป๋อง
ใช่ฮะ
ปราสาทเมืองแก้วคริสตัลพาเลซชนะไป 2 ประตูต่อศูนย์ครับ
อ่า
โอ้
มีสองลูก
เล่นเล่นบ้านคริสตัลพาเลซนะ
ใช่ครับ
ผมเชียร์แพทริกเวล่า
แต่ผมว่าเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มมาแล้วผมว่าเบรนท์ฟอร์ดจัดไปสองหนึ่งนะฮะ
อ่า ครับผม
ต่อมาครับผมฟูแล่มกับไบรตันครับพี่ชาวครับ
โอ้ฟูลแลมกับไบรตันตอนนี้นี่กำลังดีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งฟูลแลมทั้งไบรตันเลยไบรตันตอนนี้อยู่หัวตารางด้วยนะครับผมแล้วก็ฟูลแลมก็มาดีนะ
ใครดีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไบรตันเพิ่งโดนลิเวอร์พูลมาเก้าศูนย์แบบที่แล้ว
90 มันบอลหมัด
อ๋อบอลหมัดอ๋อนี่ความรู้
โอ้ ย
ความรู้ต้องมีความรู้ต้องมี
เลยอ่ะ
ความรู้ต้องมี เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ฮะ
คุณทำรายการกีฬาได้ไงเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
บ้าบอคอยข้อ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เออบ้านใครครับบ้านฟูลแลม
บ้านบ้านฟูแลมมาครับฟูแลม
ผมว่าฟูลแลมมาดีครับ และแน่นอนนะ เชื่อว่าศูนย์หน้าของฟูลแลมนี่โอ้โห ตอนนี้กำลังเจี๊ยบจ้าบเลย เพราะฉะนั้นแล้วฟูลแลมน่าจะชนะ
อืม
2-0 ครับ
พี่ป๋องฮะ
คู่นี้ผมฟันธงฟูแล่มกับไบรตันจบเสมอหนึ่งหนึ่งครับ
เฮ้ยใจเดียวกับผมเลยว่ะ
อืม
แต่ผมให้เสมอ 2-2 แล้วกันคู่นี้นะฮะ ต่อมาครับเซาท์แฮมป์ตันกับเชลซีครับ
โอ้โห บ้านใครฮะ
บ้านเซา
บ้านเซาท์แฮมป์ตันฮะ
ครับผมตอนนี้เชลซีก็ลูกผีลูกคนอยู่นะฮะ แต่ก็อาจจะแบบว่าเริ่มไม่ค่อยดีขึ้นแล้ว ผมว่าน่าจะเบียดชนะได้นะครับผมนะฮะหนึ่งศูนย์ครับ
เชลซีนะ
ครับผม
พี่ป๋อง
ผมกองแช่งเชลซีฮะ ไม่อยากให้มันได้ดีครับ เชียร์เซาฮะ ชนะเชลซีสองหนึ่งครับ
โอ้โห ผมมองว่าคู่นี้มีสิทธิ์ออกเสมอเหมือนกันแต่ผมว่าเชลซีได้มีสิทธิ์ดีกว่า เชลซีเบียดชนะ 1-0 ครับ ต่อมาครับลีดกับเอเวอร์ตันครับ ลีดนะฮะเล่นบ้านลีดฮะแต่แล้วลีดแพ้มา นะฮะ เอเวอร์ตันนะพี่ชาวฮะลีดเอเวอร์ตันฮะ
ตรงนี้ฮะ
ลีดเอเวอร์ตันครับ
ลีดเอเวอร์ตันก็ต้องลีดเนี่ยฮะในบ้านลีดเนี่ยลีดตอนนี้กำลังมาด้วยและที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยทีมกำลังลงตัว
ลีดแมตช์ที่แล้วแพ้ไบรตันไปหนึ่งศูนย์นะ
อ่ะไม่เกี่ยวแต่ผมชอบอ่ะ ผมชอบ
อ่าอ่าเท่าไหร่
ผมชอบลีดนะลีดกับไบรตันเนี่ยฮะลีดอะไรนะ
ฮะ
เอเวอร์ตัน
ลีดเอเวอร์ตันฮะ
ลีดเอเวอร์ตันลีดชนะสองศูนย์ครับ
เอเวอร์ตันที่ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะส่วนมากเก่งเสมอ นัดนี้ก็ยังเสมออยู่เหมือนเดิมฮะ
อืม
ให้เสมอกันศูนย์ศูนย์ครับ
ยิงไม่ได้เลย ผมมองว่าคู่นี้ลีดน่าจะกลับมาได้ว่ะ ผมมองลีดหนึ่งศูนย์แล้วกัน
เขาไปไหนวะลีดอ่ะ
อ่าเขาไปเที่ยวคืนแล้วก็กลับมา
อ๋อ นี่เป็นไงล่ะ
บอร์นมัธกับวูฟฮะ
ไหวพริบ
บอร์นมัธกับวูฟครับจะถามเร็วดิ
ใช่โอ้นี่กูเอาทุกคู่เลยเหรอฮะ
ทุกคู่ฮะ
แม่ผู้ใหญ่ฮะ
อันนี้เดียวไม่เป็นไรแล้วเขามีคนตามมีคนตามมีคนตาม
โอ้ตาย ป้าบอรองเท้าแตะร้านผมหมดแล้วเนี่ย
บอร์นมัธกับวูฟฮะ
คุณเล่นทุกคู่เลย ครับผมบอลมัดกับวูฟนะฮะ
ครับผม
ครับผมผมก็ยังเชื่อความเชื่อมั่นในอ่าวูฟนะครับผมชอบฮะ
อ๋อชอบวูฟ
ชอบครับชอบเนโต้
ครับผม
อ่า
นะครับผมนะฮะชอบอ่าฮิมิเนส
อ่
อ่า
นะฮะแล้วก็จะอ่าชอบแบบว่า
เนเวส
เนเวสนะ
อ่าตัวจริงตัวจริง
อ่า
ผมว่าทั้งสามนี่มีแบบว่าประสานงานกันอย่างลงตัว
ฮะ
ครับ
ผมว่าน่าจะชนะได้ แล้วก็ดามาตอเล่ใช่ไหมพี่
ใช่
นะฮะก็ยังกลับมาใช่ไหม
กลับมาแล้ว
อ่ะผมว่าน่าจะลงครึ่งหลังแต่ไงแล้ว นาบูฟน่าจะชนะสองศูนย์ครับ
เห็นเรื่องกับชาวฮะวูฟจะชนะแบบสองหนึ่งครับ
บ้านบอลหมันนะ
มาบ้านบอลเดี๋ยวได้ยังไงอะครับ
โอเคครับผม แต่ผมมองว่าคู่นี้วูฟน่าจะเอามันบอลหมัดอยู่หนึ่งศูนย์ฮะ
เออ
แมนซีกับฟอเรสต์ครับ น้องใหม่กับแชมป์เก่าฮะ
โอ้โห อ่ะชาว
บ้านแมนซีฮะ บ้านแมนซีด้วย
ฟอเรสก็เพิ่งโดนมาด้วย
โดนมา
อืม
นะครับผมบ้านแมนซีนะฮะ
สองศูนย์บ้านแมนซีฮะ
น่าจะเรียกว่าขย่มจะเรียกว่าหลายต่อหลายเม็ดเลยล่ะ
อ่า
อ่าก็เรียกว่าเทียบชั้นกันเลยตรงนี้นะครับคิดว่าแมนซีน่าจะชนะ
ครับ
4-0 นะสี่ศูนย์นะ
โอ้ใจตรงเลยฮะ
ครับผม
4-0 แล้วหวังว่าฮาเลนแม่งจะยิงอีก
ถูกต้อง
ยิงเละเลยนะ
ยิงเละอีกนะฮะ
ครับผม
แต่ผมมองว่าแมตช์นี้ฟอเรสต์ต้องเอาแล้วล่ะ ถ้าฟอเรสต์ไม่เอานี่ไม่ได้
นี่แต่ว่าไม่ได้เอานานเหรอเรา
ไม่เอานานแล้วประมาณสองสามเดือนแล้ว
เออ ต้องเอา
บอล ผมว่าฟอเรสต์จะสร้างเซอร์ไพรส์ฮะ แพ้แมนซีศูนย์ประตูต่อห้าครับผม
นี่นี่คุณดูอะไรฮะเนี่ย
อ่าดูดูดูคู่บอลฮะ
โอ้ตายแล้วเป็นพิธีกรแล้วดู
อาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าครับพี่ชาวครับ
โอ้โห คู่นี้ไม่ต้องห่วงครับ นี่เราสองคน The Gunner อยู่แล้วอาร์เซนอลต้องมาครับ
ครับ อือฮึ
เพราะตอนนี้เนี่ยเก็บอ่าเขาเรียกว่า 4 คะแนนนะ 4 แมตช์เนาะ 12 12 คะแนนเต็ม
สี่นัด
เพราะฉะนั้น
อ่
ครับ
แล้วสถิติยังไม่แพ้ใคร
า
น่าจะเป็นสถิติต่อไป
ถูก
ฮะ
อือฮึ
นะครับผมนะคิดว่าน่าจะชนะ 2-0 ครับ
เห็นด้วยกับชาวชาวฮะ อาร์เซนอลชนะสองศูนย์จากกาเบรียลเชซุสสองลูกครับ
ถูกต้องครับผม นี่เป็นไงข่มกันไปขิงกันไป
ผมมองว่าไม่แน่แมตช์นี้เซอร์ไพรส์ว่ะแอสตันเสมออาร์เซนอลหนึ่งหนึ่งครับ
โอ้ยคุณ
เวสต์แฮมสเปอร์ฮะ
ยังไม่จบอีกฮะ
เวสต์แฮมสเปอร์ฮะ
พอแล้วคุณโอ้ยตายตายตายสัปดาห์
เวสต์แฮมสเปอร์หน่อย
ทุกคู่เลย
เวสต์แฮมสเปอร์
เวสต์แฮมสเปอร์แน่นอนก็ต้องสเปอร์อยู่แล้วครับ
ครับผม
นะฮะถึงจะอยู่ในบ้านเวสต์แฮมแต่ว่าสเปอร์นี่มาดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วสามภาษานี่เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยเพราะให้อ่ารอยแฮร์รี่คีนใช่ไหม
แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคน
เออแฮร์รี่เคนนะครับผมคิดว่าน่า
ซอนฮวงมิน
น่าจะชนะนะครับผมบ้านใคร
บ้านบ้านเวสต์แฮมฮะ
มาเวสต์แฮม
บ้านเวสต์แฮมน่าจะชนะสองศูนย์ครับ
ผมกองแช่งสเปอร์ฮะไม่อยากให้มันได้ดีครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
นะเป็นดาร์บี้แมตช์ลอนดอน
ฮะ
คุณนี่แช่งเยอะเนาะ
ผมแช่งหมดเลย เวสต์แฮมสเปอร์จบเสมอไปฮะ
เออ
แบบคนดูสนุกสามสาม
นี่
โอ้ยสเปอร์ชนะหนึ่งศูนย์ฮะ
ยังไม่หมดนะฮะ
ลิเวอร์นิวคาสเซิลสองคู่สุดท้าย
ผมว่าเชิญผมสองคนไปในรายการดีกว่า
นี่ไงในรายการแล้ว
เอานี่รายการนะฮะ
ลิเวอร์กับนิวคาสเซิล
ลิเวอร์เนคซันโอ้นิวคาสเซิลก็ดีนะ ผมก็ชอบมักซิแมง
เออเก่ง
นะครับผมถือถือว่าถ้าสมมุติว่าตั้งรับดีๆ
ดีเลย
แล้วโต้ดีๆ ผมว่าน่าจะสนุกนะคู่นี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในบ้านแท้
อืม ครับ
บ้านบ้านลิเวอร์พูลด้วย
ลิเวอร์พูล
บ้านลิเวอร์พูลนะครับ ผมว่านิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลอันนี้คือแบบ ไม่รู้นะในความรู้สึกผมเสมอกันสองสองฮะ
โอ้สุดยอด
โอ้เสมอยากครับ ผมว่าลิเวอร์พูลกำลังมานะแล้วก็นักเตะกำลังมั่นใจนะ เชื่อว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากครับสามศูนย์
นี่
แมตช์นี้ผมพูดเลยว่าทุกสำนักให้ลิเวอร์พูลนำ
ครับ
ครับ
ให้ลิเวอร์พูลมา
ฮะ
ผมสวนครับ คู่นี้ฟังให้ดี
สวนอยู่ไหนวะ
ส่วนไหนส่วนไหน
สวนจตุจักรครับผม
อ๋อนู้นสวนกุหลาบ
คู่นี้ฟังให้ดีนะฮะถ้าผมมองว่านิวคาสเซิลจะไม่แพ้ลิเวอร์พูลถ้านิวคาสเซิลอ่าถ้าลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลผมจะเอาเค้กช็อกโกแลตมาป้ายหน้าผมให้เละให้หมด
อ่
ถ้าลิเวอร์พูลชนะนิวคาส
ถอดแว่นด้วยนะตอนป้ายถอดแว่นด้วยนะ
ถ้าลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลป้ายให้เละเลย
อ่า
ป้ายให้เละเลย ผมว่านิวคาสเซิลไม่ไม่แพ้ลิเวอร์พูลครับ
เอาแล้วได้ดูนะได้ดู
สุดท้ายครับเลสเตอร์แมนยูครับ
โอเลสเตอร์แมนยูครับเลสเตอร์แมนยูผมจะให้กำลังใจแมนยูเหรอตอนนี้นะครับโอเลสเตอร์กำลังขาลงฮะ
ใช่
ฮะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเรียกฟอร์มกลับคืนมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับกองเชียร์
ครับ
ผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะชนะนะครับผมนะฮะเลสเตอร์เนี่ยสามศูนย์ครับ
เท่าไหร่ สามศูนย์นะ
ผมน้อยมาหน่อยฮะ แมนยูชนะเหมือนกันแต่ชนะแค่ 2-0 ครับ
ผมมองว่าคู่นี้ไม่รู้อะแทงสวนอีกแล้ว ผมมองว่าคู่นี้ไร้เหตุผลนะเสมอหนึ่งหนึ่งครับ กูรู้กูรู้อะขอบคุณพี่ๆทั้งสองด้วยนะฮะ
ไม่น่าไม่ไม่น่าไม่น่ารุ่งกับรายการนี้ดูแล้ว
โอ้ทำงานทำงานง่ายนะ ใช่พวกเราไปรายการเราได้ตังค์นะแต่สัมภาษณ์นี้เราไม่ได้ตังค์นะโอ้ผ้า
อันนี้อันนี้นะ
ทำกันได้อ่ะโอ้ทำงานง่ายอ่ะ
นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เมนนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูครับผมครับผมครับ